วันนี้นะคะเพิ่งจะพาพี่ๆนะคะ มาเลี้ยงแหนแดงในกระมังกันค่ะ และเราจะดูแลเขายังไงไม่ให้สูญพันธุ์นะคะ อันดับแรกเลยเราจะเริ่มจากทำเลที่เราจะเลี้ยงแหนแดงของเรานะคะ ปกติแหนแดงเขาจะไม่ชอบแดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะชอบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงแหนแดงเนี่ยค่ะ เราต้องกางสแลนให้กับเขา แต่ด้วยความที่ว่ากางสแลนมันก็ยุ่งยากเนาะ อย่างผึ้งเนี่ยค่ะ ก็จะเลือกทำเลที่เป็นใต้ชายคาแบบนี้ และใต้ชายคานะคะ ต้องมีแดดส่องถึงอย่างน้อยสักครึ่งวัน อย่างที่เนี่ยค่ะ แดดเขาจะส่องช่วงบ่าย ฉะนั้นก็สามารถเลี้ยงได้ พี่ๆก็ไปมองหาทำเลของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าที่บ้านเราค่ะมีใต้ชายคาแบบนี้ไหมนะคะ ก็คือสามารถเลี้ยงแหนแดงได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มถึงวิธีการเลี้ยงเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมภาชนะค่ะ ภาชนะจะเป็นกระมังใบเล็กใบใหญ่ได้หมดนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นลังโฟมที่มันสามารถใส่น้ำได้แบบนี้ก็ทำได้นะคะ วิธีการก็คือว่า หลักการคือเราจะใช้ภาชนะที่มันใส่น้ำได้นั่นเองนะคะ ซึ่งกระมังเพิ่งจะเลือกใช้เบอร์เนี่ยค่ะ เบอร์หกสิบสามนะคะ ที่เลือกใช้ แต่พี่ๆสามารถหากระมังเหลือใช้ในบ้านเราได้เลยนะคะ ถัดมา ตัวนี้เขาจะเรียกว่าดินอ่าดินพื้นบ้านอ่ะ ดินดินที่เราเหยียบไปเหยียบมาในบ้านเราอะค่ะ พี่ๆจ๋าเนี่ยดินแบบเนี้ยสามารถเลี้ยงได้นะคะ เราจะใส่ดินเข้าไปในก้นกระมังนะคะ ประมาณ ประมาณห้าเซนนะคะ ประมาณ เนี่ยประมาณเนี้ยห้าเซน ถ้าถ้าเราเกลี่ยดินเราไปแล้วเนี่ยค่ะ อุ้ยมีไส้เดือนด้วย <laughs> เวลาเราเกลี่ยดินเราไปแบบนี้แล้ว นี่ แบบนี้เนาะ แล้วเราเอานิ้วจิ้มดูค่ะ ประมาณสักหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองข้อนิ้วเราค่ะ ก็คือพอละ แค่นี้ก็คือได้ละ เราจะจำลองให้เขาเหมือนว่าเราเลี้ยงในบ่อบ่อดินนะคะ พี่ๆจ๋า เราเลยต้องใส่ดินลงไปด้วยนะคะ หลังจากใส่ดินเสร็จ เราก็จะทำการใส่น้ำค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่น้ำให้ให้เต็มกระมังเลยนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำเต็มอ่าไม่เรียกว่าเต็ม เราจะเติมประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของกระมังก็คือประมาณนี้ เราจะทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วเราก็จะช้อนเอาพวกเศษหญ้าเนี่ยค่ะ ออกนะคะ เพราะว่าดินที่เราไปขุดมาหลังบ้านนะคะ เขาจะมีพวกเศษหญ้าเราก็ช้อนออก แล้วหลายคนก็ถามผึ้งนะคะ ว่าดินถุงที่เขาขายกันแบบ ตามท้องตลาดอะค่ะ สามารถใช้ได้ไหมนะคะ อันนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ไม่แนะนำเพราะว่าดินตัวนั้นนะคะส่วนใหญ่มันจะมีพวกแกลบเยอะนะคะ แล้วเวลาเราใส่ไปปุ๊บแกลบจะลอยหมดเลย มันไม่ค่อยมีเนื้อดินนะคะ ฉะนั้นอ่ะก็ไม่ค่อยแนะนำค่ะ ก็ให้ใช้ดินตามพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะ ดีกว่านะคะ อันนี้คือเสร็จละ เนาะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดปลูกนะคะ แหนแดง หนึ่งชุดเนี่ยค่ะ เขาจะสามารถปลูกได้สองกะละมัง หนึ่งชุดก็คือจะมีปุ๋ยคอกสองอัน อันนี้เป็นปุ๋ยคอกหมักอัดเม็ดนะคะ แล้วก็จะมีแหนแดงสองถุงแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งชุดปลูกได้สองกะละมัง วันนี้เราจะปลูกหนึ่งกะละมังนะคะ เราก็จะใช้อันนี้หนึ่งถุง แล้วก็แหนแดงหนึ่งถุงแค่นั้นเอง นี่ค่ะเราก็จะเอาปุ๋ยคอกอัดเม็ดของเรานะคะใส่ลงไปในกระมังเราเลย นี่ค่ะใส่แบบนี้เลยนะง่ายๆเลยเสร็จแล้วแหนแดงที่เราได้มานะคะ แหนแดงของแต่ละคนนะคะที่ได้รับมันจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนตรงที่ว่าระยะเวลาขนส่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าใครขนส่งนานแหนเขาก็จะแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถเลี้ยงได้แต่ถ้าแหนใครเนี่ยค่ะขนส่งแค่วันเดียวแหนมันก็จะสวยมันก็จะฟื้นตัวเร็วฉะนั้นการฟื้นตัวค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณห้าวันถึงสิบห้าวันเลยนะคะนี่เราใส่แหนแดงลงไปแบบนี้เลย ทั้งถุงแต่ถ้ากระมังใครใบเล็กเนาะอาจจะแบ่งเป็นสองกระมังเลยก็ได้นะถุงเดียวเนี่ย นี่เราก็ทำการ คนๆตบๆนะคะให้แหนมันให้รากมันลงลงไปในน้ำค่ะหลายคนก็ถามเพิ่งอีกว่าแล้วรากมันหลุดเป็นยังไงเป็นไงอ่ามันจะทำให้เป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรนะถ้ารากมันหลุดคือมันก็จะออกรากใหม่ค่ะเป็นปกติเลยเวลามันเดินทางจากการขนส่งนะคะเขาก็จะสลัดรากเก่าทิ้ง แล้วรากใหม่เขาก็จะขึ้นมาแทนที่นะคะ นี่เราก็ตบๆแบบนี้ ประมาณนี้ก็เหมือนที่บอกค่ะ ห้าถึงสิบห้า วันเขาก็จะฟื้นตัวฟูเต็มกระมังแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเหมือนกระมังนี้เนาะ หลังจากที่แหนแดงเราฟูเต็มกระมังแบบนี้แล้วนะคะเราจะดูแลยังไงไม่ให้มันสูญพันธุ์วิธีการก็คือว่าเราต้องตักแหนแดงออกให้หมดเลยค่ะ นี่อันนี้คือตักออกให้หมดเลยนะ แหนที่เราตักหมดนะคะถ้าหากใครจะเอาไป เอาไปใช้ประโยชน์เอาไปให้เป็ดให้ไก่ให้หมูให้ปลากินก็สามารถเอาไปให้เขากินสดๆแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วเราจะทำยังไงดูแลเขาก็คือว่า ตัวกระมังที่เราตักออกหมดเนี่ยค่ะ หลังจากเราตักหมดนะคะเราก็จะใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกอัดเม็ดหรือถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้เป็นขี้วัวแช่น้ำและเอาน้ำขี้วัวค่ะประมาณครึ่งขันใส่ลงไปในกระมังอันนี้เราก็จะใส่ลงไป พึ่งจะใส่ประมาณสัก สักสองทัพพีนะคะประมาณนี้ หลังจากเราใส่เสร็จนะคะ ตัวแหนเนี่ยค่ะเราจะแบ่งเราจะ เอากลับมาประมาณเท่านี้ เนี่ยประมาณหนึ่งกำมือเสร็จแล้วเราก็จะขยี้เขาให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ให้เขากลับไปเป็นแหนเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยีบขยี้เป็นชิ้นเล็กๆเลย ไม่ต้องกลัวเขาตายนะแต่ถ้าเราไม่ขยี้เราปล่อยให้ตัวแบบนี้อยู่ในกระมังเขาจะแก่พอเขาแก่ปุ๊บเนี่ยค่ะจะใช้เวลานานมากกว่าเขาจะแตกตัวเนี่ยเราขยี้แบบนี้เลยแล้วเราก็ใส่ลงไปคืน ในกระมังของเรา นี่ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันเขาจะแตกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแบบกระมังนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ กระมังตัวนี้ตอนแรกเพิ่งขยี้แล้วพอสิบห้าวันเขาก็จะแตกแบบนี้เป็นแหนแหนอ่อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยถ้าใครที่วางแผนดีๆเนาะทำให้ขยี้ไว้อะค่ะขยี้เหมือนเมื่อกี้ไว้นะคะก็สามารถมาตักตัวเนี้ยเนี่ยตักไปสักประมาณหนึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยแล้วเราไปเลี้ยงกระมังที่ที่ตักออกเมื่อกี้ได้เลยนะ นี่ อันนี้จะเป็นแหนอ่อนนะคะที่เราขยี้ทิ้งไว้ นี่อันนี้ก็ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยประมาณสักเจ็ดวันเขาก็จะแตกอุ้ยแต่เมื่อกี้ลืมใส่ปุ๋ยเพราะว่าใส่ไปกระมังนั้นนะคะลืมก็ไม่เป็นไรเราใส่ทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะใส่ไปประมาณสองทัพพี ได้ค่ะเนี่ยค่ะแล้วแหนนี้ก็จะเป็นแหนอ่อนเห็นไหมถ้าแหนแหนที่เป็นแหนอ่อนนะคะเขาจะชิ้นเล็กๆนี่ชิ้นเขาจะไม่ใหญ่แต่อันนี้คือแหนที่ที่เขาพร้อมกินพร้อมให้เป็ดไก่กินนะคะเขาจะดอกใหญ่แต่นี่เขาจะดอกเล็กเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าแหนอ่อน นี่ให้ดูเลยเทียบกันนะคะ ฉะนั้นตัวแหนอ่อนเนี่ยเขาก็จะแตกตัวอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณเจ็ดวันถ้าเจ็ดวันเขาก็จะเต็มนี่เลยค่ะฉะนั้นการที่เราจะรักษาพันธุ์ให้แหนเนี่ยค่ะอยู่กับเราไม่สูญพันธุ์เลยนะคะอย่าปล่อยให้แหนแก่ถ้าแหนแก่มันจะช้านะคะขยี้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะเราก็จะมีพันธุ์แหนค่ะหมุนเวียนเรื่อยๆนะคะอย่างอันนั้นเพิ่งขยี้ไว้เราก็ตักไอ้ที่ขยี้มามาใส่ไอ้ที่ตักอย่างเงี้ยค่ะก็ทำหมุนไปหมุนมาค่ะแค่นี้แหนเราจะอยู่กับเรานานมากๆนะคะวิธีการดูแลไม่ยุ่งยากเลยนะพี่ๆสามารถทำได้เองในบ้านนะคะแล้วก็ใต้ชายคาบ้านแบบนี้ก็คือสามารถเลี้ยงแหนแดงได้นะคะแต่ขออย่างเดียวใต้ชายคาบ้านของเราเนี่ยต้องมีแสงแดดส่องถึงนะคะแต่มี บางท่านนะคะเข้าใจผิดเนาะว่าแสงแสงแสงส่องคือแบบแสงสว่างอ่ะไม่ใช่นะคะต้องเป็นแสงแดดนะคะต้องส่องมาประมาณสักครึ่งวันนะคะแต่ถ้าแสงสว่างนี่ไม่ได้นะเพราะเขาจะไม่ได้รับแสงแดดเนาะเขาต้องการแสงแดดสักประมาณครึ่งวันก็ยังดีนะคะแต่ถ้าใคร เลี้ยงกลางแจ้งเลยกลางแจ้งแบบกลางแจ้งๆเลยค่ะแบบนั้นอ่ะจะไม่ค่อยเหมาะเดี๋ยวเพิ่งพาไปดู นี่ ถ้าถ้าเราเลี้ยงกลางแจ้งเลยแหนเราจะแดงแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาจะดอกเขาจะแดงแบบนี้ฉะนั้นอ่ะเราต้องทำหลังคาหลังคาให้เขาให้เขาพรางแสงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยแบบนี้เลย เห็นไหมแดงเพราะว่าเขาอยู่อันเนี้ยคืออยู่แดดนี่ฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยมาทางนี้นี่ อันนี้เขาโดนแดดเยอะเห็นไหมเขาก็จะแดงแบบนี้เลย ถ้าแดงแดงแบบนี้โอกาสที่เขาจะสูญพันธุ์มันจะจะมีสูง <laughs> มีสูงนะคะฉะนั้นถ้ากลางแจ้งเลยแบบแดดร้อยเลยต้องมีหลังคา มีหลังคาแล้วก็มุงด้วยผ้าสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขานะคะนี่แหละค่ะวิธีการหนูและดูแลแหนแดงนะคะไม่ยากนะคะพี่ๆสามารถไปทำเองได้ที่บ้านค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปจนถึงตอนนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ